สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ วันนี้มีแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะคะ น้องเฟรนช์ฟรายนะคะ แมวส้มตัวแสบนะคะ ตัวตึงประจำบ้านนะคะ เขามีช่องแล้วนะคะ ช่องของเขาใน TikTok นะคะ พ่อหมอเฟรนช์ฟรายนะคะ สามารถไปตามดูได้นะคะ พ่อหมอนะคะ พ่อหมออู้งานอยู่ <laughs> นะคะ โอ้ อะสวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้มาทำคลิปให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เฟนลูกสวัสดีพี่ๆชาวกันหน่อย ไม่ตื่นนะคะ มานอนให้จกพุงเล่น <laughs> นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ วันนี้เป็นดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นโสดมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความรักในภาพรวมของชาวกันย์นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครดูแล้วแบ่งตามที่ ตะวันตกหรือตามแบบที่ คุณยึดถือเนี่ยนะคะ เป็นแบบไหนแล้วมันตรงก็เอาตามพลังงานตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นดวงรวมๆไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ NHOINA หน่อยแน่ค่ะ มาดูพลังงานของชาวกันย์กันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง พลังงานของชาวกันย์นะจะรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันต้องเหนื่อยหนักค่อนข้างมากนะคะ Responsibility นะคะ I have to take care of my financial and emotional needs นะคะ ตัวของชาวกันย์เองอาจจะเป็นคนที่รับบทหนักในการดูแลคนรักดูแลครอบครัวนะคะ หรือบางคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ ดูแลเรื่องของการเงินนะคะ หรือเป็นที่รองรับอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนกับมันมี ความหนักความเหนื่อยมากๆในความรักครั้งนี้ แต่คุณก็ต้องเหมือนกับว่าพยายามที่จะ รับผิดชอบใน หน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ คุณอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนรักของ แฟนของคุณ ซึ่งอาจจะเหมือนกับต้องพยายามเอาใจทุกคน พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาหรือว่าในครอบครัวของคุณกับเขาก็ได้นะคะ ดูเหนื่อยจังเลยนะคะ ในความรักครั้งนี้ sabotage ด้วยนะคะ I mess up the good things in my life นะคะ sometimes เหมือนกับมันเป็นความรักที่มันคุณรู้สึกเหมือนกับมันถูกทำร้ายนะคะ เหมือนกับ มันเป็น แค่ บางช่วงของชีวิตจริงๆที่คุณจะเจอสิ่งดีๆนะคะ เหมือนกับบางทีมันเจอแต่แบบ ปัญหาหนักๆในเรื่องราวของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว นะคะ หรือบางคนทั้งลูกทั้งแฟนก็เหมือนกับค่อนข้างทำให้คุณต้องเหนื่อยหนัก มีภาระ ต้องแก้ปัญหาต้องอะไรหลายๆอย่างนะคะ อันนี้เหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง toxic มากๆนะคะ ชาวกันย์อาจจะไม่ใช่คู่ที่หวานชื่นนะคะ วันนี้ไพ่อาจจะให้อาจารย์ เล่าเรื่องราวความรักในมุมที่มัน dark side นะคะ <laughs> ขออภัยนะถ้าไม่โรแมนติกนะคะมาดูกันต่อนะคะ Escape นะคะ I love when things got hard เหมือนบางทีคุณอยากจะหนีไปนะ มันเจอปัญหาที่ทำให้คุณหนักเหนื่อย หรือมันเป็นอะไรที่ toxic มันเรื้อรังมากๆนะคะ จนบางทีอยากที่จะหนีออกไปจาก สถานการณ์ตรงหน้าของคุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วย responsibility ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบคุณยังไม่สามารถไปไหนได้นะคะ เป็นความรักที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆนะคะ เฟ้นมาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวกันกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของ ชาวกันนะคะ จากไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นมาจาก ท้องทะเลกันเลยนะคะ <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ยสบายจริงๆ <laughs> มาลุ้นกันนะคะ เรื่องราวของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะ โอ้ ใบแรกก็มาเลย คือมันหนัก มันเหนื่อย มันพูดกับใครก็ไม่ได้ เล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ มันต้องอดทนนะคะ เหมือนเป็นคนที่ปิดทองหลังพระนะคะ High Priestess เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นตันใจมากๆ หรือเราถูกด้อยค่าไม่ได้รับความสำคัญเลยในความรักครั้งนี้นะคะ แต่พอมีปัญหาอะไรก็เราเป็นคนแก้ให้เขาตลอดหรือเปล่าเนี่ย ยังไง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ High Priestess หรือถ้าเป็นคนโสดนี่คือคุณแบบไปรักเขาข้างเดียวนะคะ เวลาเขามีปัญหาเขาก็ มาให้คุณช่วยแก้ไขนะคะ พอถึงเวลาที่เขาดีเขาก็หายไปจากคุณหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้หรือเปล่า ยังไงขอดูต่อนะคะ 6 ดาบหรือเป็นรักทางไกลนะคะ มีไพ่ของเมจิกเชียนค่ะ 2 ดาบ Lovers นะคะ โอ้10ไม้เท้า เต็ม10ไม่หักเลยนะคะ ตรงนี้ อาจารย์รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนไกล เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด แต่ว่าบางทีเขาใช้ความฉลาดในการเอาเปรียบคุณหรือเปล่านะคะ หรือ เอาผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่า คุณอาจจะเสียเปรียบ หรือคุณเหมือนกับอาจจะไม่แน่ใจในความรักครั้งนี้ แต่คุณก็รักเขามากจนคุณต้องยอมเขาทุกอย่างหรือเปล่านะคะเนี่ย10ไม้เท้ายอมแบกปัญหาแบกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ หรือว่าบางคนแบกหนี้สินอะไรบางอย่าง ไว้กับตัวเองหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรักที่เสียสละแล้วก็อดทนมากๆนะคะ พลังงานของชาวกันย์ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะ ว่าจะยังไงดี เหมือนไพ่ทาโร่ขึ้นมา confirm นะคะ ค่อนข้างหนักหนาสาหัสมากๆนะคะ10ไม้เท้ากับ responsibility คือเป็น ความหมายเดียวกัน <laughs> นะคะ ความรับผิดชอบที่ต้องแบกเอาไว้ 7เหรียญนะคะ ถ้าไม่โรแมนติกอาจารย์ขออภัยนะ อาจารย์ก็อยากอ่านแบบโรแมนติกนะคะ แต่ว่านี่คือชีวิตจริงนะมัน real <laughs> นะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาแบบมันดู real มากนะคะ กับเรื่องราวตรงนี้ The Fool ค่ะ สี่ถ้วยนะคะ The World นะคะ โอราชินีถ้วยค่ะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิกขึ้นมาด้วยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ทีเนี้ยพลังงานตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่า ใจหนึ่งนะคะ The Fool คุณก็อยากเป็นอิสระเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับคุณไปไหนไม่ได้เลยนะคะ มันมีความอึดอัดคับข้องใจนะคะ เหมือนกับ มีความสงสาร มีความต้องแบบช่วยเหลือ มีความต้องแบบว่า แบกกันต่อไปนะคะ บางคน support เรื่องเงินนะคะ บางคนเหมือนกับว่า จริงๆคุณอาจจะมีโอกาสที่จะไป มีทางที่จะไป แต่ เหมือนกับคุณเลือกที่จะไม่ไปเองหรือเปล่า คุณเลือกที่จะทนอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจตรงนี้เองหรือเปล่านะคะ เนี่ย สี่ถ้วยนะคะ ชาวกันย์ เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้แล้ว The Fool คุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้น คุณมีโอกาสที่จะเดินออกมาก็ได้ นะคะ สำหรับบางกรณีบางคนนะคะ มันอาจจะเหมือนกับมีโอกาสอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นคนภายนอกนะคะ หรือคนที่หวังดีกับเราเนี่ย เขาเข้าใจสถานการณ์ของเราพยายามหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบางอย่างมาให้กับเรานะคะ เพียงแต่ว่า เราอาจจะยังตัดใจไม่ได้กับความสัมพันธ์กับความรักตรงนี้หรือเปล่า ที่ทำให้ เรายังทนอยู่ในจุดจุดนี้ต่อไป นะคะ หรือบางคนอาจจะทนเพื่อลูก หรือบางคนอาจจะยังสงสารเขานะคะ ในใจคือ High Priestess มันคอยให้อภัยเขาตลอดต่อให้เขาทำผิดทำไม่ดีกับเราอะนะคะ เหมือนหรือบางคนเนี่ย The World เป็นรักทางไกลนะคะ แล้วก็7เหรียญอะเป็นรักทางไกลที่คุณอาจจะเหมือนกับว่าต้องคอย support เขาเรื่องเงินเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ว่าพอคุณมีปัญหา <coughs> ค่ะ ขออภัยอยู่ดีเสียงหายนะคะ ใช้เสียงเยอะ พอคุณมีปัญหาเนี่ย เขากลับเหมือนกับไม่ช่วยคุณเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบเนี้ย คือเหมือนกับคุณเป็นที่พึ่งให้เขา แต่เขาไม่ได้เป็นที่พึ่งให้คุณนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องแบกรับปัญหาความรับผิดชอบเอาไว้คนเดียวจริงๆนะคะ แล้วคุณหากันเจอด้วยนะ คนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าอาจจะเหมือนกับไม่เอาอะไรเลย อีกคนหนึ่งก็แบกไว้ทั้งหมด โอ้ย <laughs> ขอดูบทสรุปก่อนนะคะว่าจะยังไง ฟังแล้ว อ่านไพ่แล้วเหนื่อย <laughs> นะคะ ไม่ค่อยได้เป็นอย่างนี้แต่วันนี้รู้สึกอ่านไพ่แล้วมันเหนื่อยจังเลย <laughs> เหนื่อยตั้งแต่3ใบแรกแล้วนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานตรงนี้ดีกว่า ต่อกันนะคะ ราชาดาบค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ ถือดาบใส่เราตลอดเลย 2ถ้วยนะคะ และมีไพ่ของ Strength ค่ะ Empress นะคะ The Star ค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ เหมือนกับช่วงเวลาของในเดือนกรกฎาคมเนี้ย เหมือนไพ่บอกว่า ชาวกันนะคะ Strength คุณจะต้องเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ อะไรบางอย่างที่คุณ แบกรับความรับผิดชอบไว้ตรงนี้มากเกินไปอะนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับพูดให้เขารู้ พูดให้เขาเข้าใจนะคะ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกัน นะคะ เนี่ย เหมือนกับ Empress คุณเติบโตขึ้นได้นะคะ คุณไม่ใช่เป็นแค่ High Priestess นะคะ คุณเติบโตเป็น Empress Emperor Strength ไพ่ขึ้นมาแนะนำชัดเจนนะคะว่า Strength คุณต้องเข้มแข็งมากพอนะคะ คุณต้องรู้จักต่อรอง คุณต้องรู้จักเหมือนกับ ให้ที่ของคุณ ให้คุณลุกขึ้นยืนเท่าเทียมกันในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ สร้างสมดุลให้เกิดกับความรักของคุณเนี่ยนะคะ The Star ความรักของคุณเนี่ย จะ เป็นไปในทางที่ถูกต้องเป็นไปในทางที่เป็นแสงสว่างนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นด้านมืดของคุณ กับเขาอีกต่อไปนะคะหรือถ้าใครที่แบบดูไร้ตัวตนนะคะเหมือนกับต้องแสดงให้เขาเห็นรู้ถึงคุณค่าของการมีคุณอยู่กับความรักครั้งนี้นะคะเพื่อให้เขากลับมาทำดีกับคุณ กลับมาเหมือนกับดูแลหัวใจดูแลความรู้สึกของคุณมากขึ้นนะคะแล้วจะทำให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้นะคะเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะในแนวทางแบบนี้นะคะเพราะนั้น คุณอาจจะต้องแบบฮีลใจคุณก่อนนะคะชาวกันนะคะทำให้คุณเข้มแข็งก่อนนะคะแล้วเมื่อคุณเหมือนกับ ค่อยๆลุกขึ้นยืนได้นะคะคุณแสดงให้เห็นถึงพลังที่เข้มแข็งของคุณออกมานะคะทำให้เขาไม่สามารถที่จะราชาดาบมาข่มคุณมากดคุณได้ตลอดนะคะเนี่ยเหมือนกับมันต้องมีการปรับเปลี่ยนบทบาทในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในความรักครั้งนี้ให้เข้าใจให้มันเดินคู่กันให้มันไปด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะถึงจะทำให้ความรักเนี้ยไปต่อได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ <laughs> มันจะเป็นยังไงเอามาดูซิว่า ยังไงดีนะคะถ้าเกิดไม่ได้จะเป็นยังไง แปดเหรียญนะคะ สามถ้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณทำไม่ได้นะด้วยตัวเองนะคะอาจจะต้องมีคนที่เข้ามานะคะเป็นคนกลางที่คอยช่วยพูดคุยคอยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นนะคะเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเหมือนกับ มันจะทำให้คุณน่ะ คืออาจจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย รับผิดชอบนะคะในเรื่องของแปดเหรียญการเงินนะคะหรือเรื่องของหน้าที่การงานบางคนทำทั้งงานประจำนะคะทำทั้งงานบ้านทำทั้งงานพิเศษไลฟ์ขายของหาเงินตัวเป็นเกลียวอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะเพราะนั้นอาจจะต้องหาทางนะคะหรือมีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยมาช่วยแบบแก้ปัญหาทำข้อตกลงระหว่างคุณกับเขาอะให้มันไปด้วยกันได้ดีมากขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณแบกรับภาระอยู่คนเดียวนะอารมณ์แบบนี้นะคะชาวกัน ขอดูบทสรุปให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีแมวทำหน้าหล่อด้วย <laughs> หล่อสุดๆนะคะหล่อสุดๆ ราชินีดาบ <laughs> ถ้าเขาเป็นราชาดาบของคุณ คุณต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็งจริงๆนะคะ ราชินีดาบนะคะ คุณก็ต้องเป็นราชินีดาบของราชาดาบ <laughs> ต้องเข้มแข็งมากขึ้น มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ มีไพ่ของเดทนะคะ สามไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของห้าไม้เท้านะคะ และเด็กถือไม้เท้าค่ะ บทสรุปความรักของชาวกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เหมือนกับว่าในปัญหาหลายๆอย่างที่มันเป็น ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือบทบาทที่มันไม่สมดุลกันน่ะ มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องกลับมาตกลงเจรจากันแล้วนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับว่า มีคำขาดนะคะ มีอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เขาเหมือนกับว่าอ่อนลงให้กับเรานะคะ ไม่ใช่เราต้องอ่อนให้กับเขาฝ่ายเดียวนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดทนะคะ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่คุณจะเดินออกมาจากความรักตรงนี้ หรือว่ายุติความสัมพันธ์ที่มันไม่แฟร์ตรงนี้สักทีนึงนะคะ ว่าอย่างนั้นมันต้องหนักต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดตกลงกันได้นะคะ ผลสรุปก็คือ ปัญหาหลายๆอย่างนะคะเนี่ยสามไม้เท้ามันจะมีการแบ่งเบาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ มีการ ตกลงอะไรบางอย่างที่แฟร์ๆเป็นข้อตกลงที่ปฏิบัติได้ร่วมกันนะคะ แล้วสุดท้ายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็คือเหมือนกับว่ากลับมาปรับบทบาทนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดเหมือนกับว่าเขาก็ยังรักเราอยู่ เราก็ยังรักเขาอยู่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าตกลงเขาจะยังไง โอ้ น้องลุกไปแล้วดูสิน้องกินเนื้อที่เยอะมาก <laughs> น้องใช้เนื้อที่เยอะมากนะแมวอ้วนนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของ น้องเฟรนช์ฟรายได้นะคะ ในพ่อหมอเฟรนช์ฟรายนะช่อง TikTok นะคะ The Star นะคะ มีไพ่ของ8ไม้เท้าค่ะ 8เหรียญนะคะ 1ดาบค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ 6ถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ และว้าวราชินีเหรียญนะคะ เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกสบายอ่ะ คุณเป็น safe zone ให้กับเขานะคะเนี่ย The Star นะคะ อยู่กับคุณแล้วสบายใจมีพร้อมทุกอย่างหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ หน้าตาดีนะคะ รูปร่างดี เป็นคนที่แบบว่า โดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ คือเขาอาจจะเป็นคนที่ แปะไม้เท้าอะนะคะ มีความสามารถพิเศษโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่งของเขาก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับเขาเป็นคนที่ ต้องการแสง ต้องการ การเอาใจนะคะ หรือรู้สึกเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของจักรวาลก็ได้นะคะเนี่ย เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่เขาชอบที่เขาเลือกเขาตัดสินใจนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ แล้วก็แปดเหรียญอาจจะใช้เงินเปลืองมากๆก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ จริงๆถ้าเขาในลักษณะของการทำงานหาเงินนะคะ ก็ทำได้นะ ถ้าเขาคิดจะทำเนี่ย เขาทำได้ หาเงินได้เก่ง แต่เขาก็ใช้เก่งมากๆนะคะ คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นความรักต่างวัยนะคะ หรือต่างเชื้อชาติต่างศาสนา แต่เหมือนกับว่า มันมีความหวานชื่นอะไรบางอย่างที่เขาพอใจในเวลาที่คุณแบบเอาใจเขา มีความโรแมนติก มีความอบอุ่นนะคะ เหมือนกับเขารู้สึกเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่า คุณเจรจาต่อรองนะคะ หรือพูดคุยกับเขาในปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเขาก็ยอมนะคะ ถ้าจะแลกกับการที่ไม่ต้องเสียคุณไปจากชีวิตของเขานะคะ สี่ไม้เท้า พยายามกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือกลับมาเป็นคนที่เข้ามา support ช่วยเหลือคุณนะคะ ทำงานหาเงินนะคะ ราชินีเหรียญตรงนี้นะคะ มากขึ้น เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขาอะ เป็นอะไรที่เหมือนกับมันเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ความเป็นหกถ้วย มีความหวานชื่น เป็นความรักที่อบอุ่นโรแมนติกนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังอยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแบบนี้ต่อไปนะคะ จะหาใครที่เอาใจเขารักเขาขนาดเนี้ย มันคงจะแบบไม่มีแล้วนะคะ เป็นไปแบบได้ยากแล้วนะคะ เพราะนั้นเขาน่าจะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ เห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อทำให้ความรักครั้งนี้มันคงอยู่ต่อไป หรือถ้ามีปัญหาติดขัดก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้า ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ ชาวกัน 10เหรียญ โอ้โห <laughs> คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวนะ หรือทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นหรือเปล่านะคะ ทำงานหนักเพื่อครอบครัวเลยก็ได้นะคะ 10เหรียญ ฝั่งเขานี่คือแบบ <laughs> โอ้โห นะ มีไพ่ของสามไม้เท้านะคะ 2ถ้วยค่ะ ราชาเหรียญนะคะ Temperance ค่ะ อัศวินดาบนะคะ 2เหรียญ ว้าว Hierophant นะคะ จบด้วยไพ่พระเลยนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณรอคอยให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีสำหรับคุณสำหรับครอบครัวของคุณมานานแล้วนะคะ สามไม้เท้าเฝ้ารอคอยเฝ้าอธิษฐานขอมาตลอดนะคะ เหมือนคุณรักเขามากแล้วคุณก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนใจไปจากเขาเลยนะคะ เนี่ยสองถ้วยอะนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นใจดีคอยดูแลคอย take care คุณตลอดก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ยังฝังใจยังอยู่ในความรู้สึกของคุณเสมอเลยนะคะ ชาวกันย์นะคะ หรือว่า คุณอาจจะเป็นคนที่รักคนยากนะ แล้วพอได้รักเขาแล้วแบบรักแล้วรักเลยอะนะคะ มันไม่อยากเปลี่ยนใจไม่อาจเปลี่ยนใจได้นะคะ เหมือนกับต้องเป็นคนนี้เท่านั้นน่ะนะคะ เนี่ยพลังงานของคุณนะคะ แล้วในช่วงเวลาของเดือน กรกฎาคมนะคะ Temperance เหมือนกับว่าในสถานการณ์อะไรที่คุณลังเลสับสนนะคะ มันมีปาฏิหาริย์ดีๆอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ ที่ทำให้ตัวเขาที่เหมือนกับว่าอาจจะถือดาบใส่คุณ อีโก้สูงใส่คุณเอาแต่ใจนะคะ หรือเป็นลักษณะของ ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองมากเกินไปเนี่ย ตอนนี้นะคะ เขากลับเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือเขาได้รับรู้ถึง พลังของเราที่เหมือนกับเราอันนี้ดาวอาจจะเป็นเราก็ได้นะ เราที่เหมือนกับว่าเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เหมือนเราพยายามแสดงเขาเห็นก็ได้นะคะ ว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองแล้วนะคะ จนทำให้เขากลัวว่าเขาจะสูญเสียเราไปนะคะ สถานการณ์มันกลับข้างกลับกลายเป็นเราเข้มแข็ง เรากลับมาอยู่แบบ ได้เปรียบนะคะ เขาทำให้เขารู้สึกว่า เนี่ยเขาพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเรามากขึ้นนะคะ เนี่ย Hierophant นะคะ เป็นคนดีในเวอร์ชั่นที่เราขอเขามานานแล้วก็ได้นะคะ เนี่ย Hierophant นะคะ อาจจะเหมือนกับเลิกกินเลิกเที่ยวเลิกดื่มเลิกทำอะไรที่ไม่ดีกลับมาเป็นคนดีนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยกลัวว่าคุณจะห่างหายจากเขาไปไหน <laughs> นะคะ หรือคุณได้ทำอะไรบางอย่างให้เขาสับสนให้เขาแบบลังเลเขาแบบ รู้นะคะว่าคุณไม่ใช่ของตายของเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ดิ้นได้แล้ว <laughs> นะคะชาวกันนะคะทำให้เขาพยายามกลับมาเป็นคนดีของคุณ ซึ่งเหมือนกับ คุณรอคอยตรงนี้มานานแล้ว คุณรอคอยวันนี้มานานแล้วก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เหมือนกับมันคลี่คลายปัญหา แล้วก็มันกลับมามีความเข้าอกเข้าใจ ความเอื้อเฟื้อนะคะ ความแบบดูแลซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวกันนะคะ เหนื่อยมามากแล้วนะชาวกันนะ บางทีอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณต้องทำให้เขารู้บ้างนะคะ ว่าคุณแบบว่าเหนื่อยขนาดไหน อดทนขนาดไหนนะคะนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเราที่ถ้าไม่พูดไม่อะไรเลยก็ต้องเหนื่อยกันต่อไปนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกันนะคะ ขอให้ปรับเปลี่ยนความรักที่อาจจะเหมือนกับว่ามันยัง ไม่ลงตัวนะคะ ให้ลงตัวให้มีความสุขยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่นะคะอ๋ออย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ